พร้อมแล้วเราจะออกประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษทราบนะครับ
สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษร่วมด้วยอำเภอเมืองศรีสะเกษและเทศบาลเมืองศรีสะเกษร่วมขับเคลื่อนโครงการ
ถ้าท่านมาสถานีตำรวจเราไม่ได้โม้ได้อวดแต่อยากให้ท่านอิ่มใจ
อำเภอเมือง
ที่อยู่ทางโซนนี้ท่านจะได้รับความอบอุ่นท่านจะได้รับความปลอดภัยนะครับและท่านจะได้รับการเอาใจใส่จากตำรวจเป็นอย่างดีนะครับตำรวจพร้อมด้วยเมืองศรีสะเกษก็คือทางท่านนายกฉัตรมงคลท่านได้ความเปิดตัวอย่างเป็นมงคลนะครับด้วยทรัพย์สินเงินทองขอบพระคุณคุณพี่มากนะครับขออนุญาตติดป้ายประชาสัมพันธ์นะครับพี่ครับครับผมครับผม นะครับ1 อำเภอ 1 เซฟตี้โซนนะครับจุดแรกที่เราได้ติดนะครับก็คือ ร้านทองฉัวแห้งเชียงนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเฮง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 เราเกิดขึ้นตำรวจต้องรู้ว่าใครมาทำแล้วเอาตัวผู้กระทำผิดมาพี่เขาจะน่ารักมากโดยเฉพาะนะครับขอบคุณครับท่านผู้จัดการขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านในนะครับขอเชิญครับเป็น ไม่ได้เจอกันเป็น10 ปีนะครับแต่วันนี้นะครับความรู้สึกที่ดีๆด้านหลังนะครับมีรถของอปปรนะครับรถของเทศบาลนะครับ โรงพยาบาลและก็เทศกิจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะรักการแพทย์ขอให้พี่น้องที่ท่านมาขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงท่านใดที่สุขภาพร่างกาย